หลังจากถอนฟันไปแล้วเนี่ยต้องรอนานแค่ไหนถึงจะใส่รากฟันเทียมได้ แล้วก็การรอนานเกินไปเนี่ยจะมีผลเสียอย่างไรนะครับ พบกับคำตอบได้กับหมอเคนในคลิปนี้ครับ คำถามข้อแรกนะครับ รากเทียมเนี่ยจำเป็นแค่ไหนนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเสียฟันไปแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องรีบใส่รากเทียมไหม ก็สำหรับคำตอบนะครับ รากเทียมเนี่ยมีความจำเป็นไหมนะครับ จริงๆ รากเทียมเป็นการรักษาที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเป็นความจำเป็นหรือไม่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นความจำเป็นที่เร่งด่วนมากนักนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์นะครับ ก็คุณหมอก็แนะนำว่าการที่จะใส่รากเทียมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าทดแทนฟันที่สูญเสียไป แล้วก็รากเทียมเนี่ยจะเหมือนกับรากฟันธรรมชาติที่สุดนะครับ ในการใช้งานบดเคี้ยวก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับการที่เรามีฟันกลับมา แล้วถ้าเกิดเราถอนฟันไปแล้วเนี่ยจะต้องรอนานแค่ไหนถึงจะใส่รากเทียมนะครับ สำหรับ บางกรณีเนี่ยอาจจะเป็นการถอนฟันแล้วก็ใส่รากเทียมไปทันทีเลยก็ได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราคุณหมอก็จะตรวจแล้วก็ประเมินสภาพของฟันของท่านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราถอนฟันไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าเกิดถามว่าเราจะต้องรอนานแค่ไหนถึงจะใส่รากเทียมคำแนะนำก็คือควรจะรอตั้งแต่ประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับ และถ้ารอนานกว่านั้นได้ไหมก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้แผลถอนฟันของเราเนี่ย ทิ้งระยะเวลายาวนานเกินไป โดยเฉพาะการถอนฟันหลายๆซี่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณฟันกรามด้านล่างนะครับ ด้านท้ายหลายๆซี่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราถอนออกไปแล้วนะครับ โอกาสที่กระดูกจะละลายก็มีค่อนข้างมากนะครับ หรือในบริเวณฟันหน้า เช่นฟันหน้าบนหรือฟันหน้าล่างก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราถอนฟันออกไป มากกว่าหนึ่งซี่ หรือว่าแม้แต่ซี่เดียวเองก็นะครับ การถอนฟันเนี่ยทุกครั้งจะมีการละลายตัวของกระดูกออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราถอนฟันไปแล้ว แล้วเรารอช้าเกินไปเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้กระดูกของเรายุบตัวลงละลายตัวไปจนทำให้เราไม่สามารถจะใส่รากเทียมได้ หรือว่าอาจจะใส่รากเทียมได้อยู่แต่ว่าก็จะต้องมีขั้นตอนของการรักษาที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเช่น จะต้องมีการเสริมกระดูกร่วมด้วย ถ้าเรายังไม่พร้อมเนี่ยสามารถที่จะใส่ฟันปลอมทดแทนไปก่อนได้ไหม สำหรับคำตอบนะครับได้นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่พร้อมไม่ว่าอาจจะไม่พร้อมด้วยปัจจัยหรือว่าเรื่องของเวลานะครับ เราสามารถที่จะใส่ฟันปลอมชั่วคราวนะครับ ไปก่อนล่วงหน้าได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยอย่างที่หมอบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรารอระยะเวลานานเกินไปหลังจากที่ถอนฟันเนี่ยกระดูกก็จะยุบตัวลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องประเมินว่าเราหลังจากถอนฟันไปแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะรอนานเกินหกเดือนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดจำเป็นที่ต้องรอนานกว่านั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปให้คุณหมอตรวจนะครับ ว่ากระดูกของเรามีการละลายตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ข้อเสียของฟันปลอมก็คือฟันปลอมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่จะช่วยกระตุ้นให้มีการ สร้างของกระดูกขึ้นมาอย่างเช่นรากเทียมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ฟันปลอมไปนานๆก็จะทำให้สันกระดูกเนี่ยแล้วก็เหงือกเนี่ยมีการยุบตัวลงได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ปัญหาอีกข้อหนึ่งนะครับคือหากเรารอไม่ใส่รากเทียมเนี่ยนานเกินไปนะครับ ก็คือฟันซี่ข้างเคียงในบริเวณที่ถอนไปเนี่ยนะครับก็จะล้มมานะครับแล้วก็ฟันคู่สบเนี่ยก็อาจจะยื่นงอกยาวลงมานะครับก็เป็นปัญหาที่จะตามมาได้นะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเรารอระยะเวลาไปเราใส่ฟันปลอมฟันปลอมเนี่ยก็อาจจะช่วยได้ในแง่ของการที่ทำให้ฟันข้างเคียงเนี่ยไม่ล้มแล้วก็ฟันคู่สบเนี่ยไม่ยื่นงอกยาวลงมา จะทำให้ไม่เป็นปัญหาในการใส่รากเทียมได้ในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของฟันปลอมก็มีอยู่นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราจำเป็นที่จะต้องชะลอการใส่รากเทียมจริงๆนะครับก็พิจารณาใส่ฟันปลอมไปก่อนก็สำหรับคลิปนี้นะครับตอบคำถามไปแล้วนะครับถ้าเกิดรอเราเสียฟันไปเราจะรอนานได้แค่ไหนนะครับถึงจะใส่รากเทียมได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบให้กับคนที่มีคำถามคาใจอยู่นะครับแล้วก็พบกับหมอเคนแล้วก็ Yimsuay Channel ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอและก็ทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปออกมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ